เกษตรจังหวัดนนทบุรีร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐสาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประเภทร่วมใจแก้จนประจำปี 2566 ซึ่งผลงานร่วมใจแก้จนวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษตำบลบ้านใหม่ ได้ผ่านการตรวจประเมินขั้นตอนที่ 1 ตรวจประเมินจากเอกสาร ในระดับดี โดยคณะกรรมการผู้ตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐจะดำเนินการตรวจประเมินในขั้นตอนที่ 2 การตรวจณพื้นที่ปฏิบัติงาน เพื่อพิจารณาคัดเลือกผลงานในระดับดีเด่น ณ ห้องประชุมชั้น 3 องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เคลื่อนโรงเรียนเกษตรกร โดยพัฒนาสจช ต้นแบบด้านการจัดการศัตรูพืชโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอบางบัวทองดำเนินการจัดอบรมและติดตามผลและให้คำแนะนำรวมทั้งเก็บข้อมูลการจัดทำแปลงเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดฤดูการผลิต โดยเกษตรกรผู้ผ่านการอบรมจำนวน 10 รายได้รับความรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ประเด็นที่ได้เรียนรู้ได้แก่การควบคุมศัตรูพืชโดยวิธีการผสมผสานการเก็บตัวอย่างดินเพื่อนำไปวิเคราะห์ และการวิเคราะห์ดินเบื้องต้น ระบบนิเวศในนาข้าว การจำแนกศัตรูพืชและพฤติกรรมแมลงและการวินิจฉัยโรคข้าว การสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรของชุมชนด้านการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรรู้ความเข้าใจถึงผลดีของการเพิ่มมูลค่าผลผลิตหรือเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรด้วยการจัดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันโดยมีชุมชนเป็นศูนย์กลางเสริมสร้างการเรียนรู้และจิตสำนึก รวมทั้งวิเคราะห์สถานการณ์ของพื้นที่โดยนำข้อมูลการใช้ประโยชน์พื้นที่ข้อมูลการผลิตข้อมูลจากแผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบลข้อมูลทะเบียนเกษตรกรมาใช้วิเคราะห์เพื่อประเมินสภาพปัจจุบันปัญหาต่างๆ โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องและเกษตรกรรุ่นใหม่ Smart Farmer Young Smart Farmer พัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอจัดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เน้นให้ความสำคัญกับเกษตรกรรุ่นใหม่ในการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และออกแบบการเรียนรู้ด้วยตนเองบูรณาการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับ Young Smart Farmer รุ่นพี่และศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer มีการวางแผนการผลิตที่มีประสิทธิภาพสอดรับกับพื้นที่และสินค้าทำให้ผลผลิตมีคุณภาพดีได้มาตรฐานตรงตามความต้องการและปลอดภัยต่อผู้บริโภคมุ่งสู่การเป็น Smart Product ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้น โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร โดยอบรมพัฒนาทักษะวิสาหกิจชุมชนด้านการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรแปรรูปมีวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วมโครงการ 2 แห่งได้แก่วิสาหกิจชุมชนผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์เลมอนจังหวัดนนทบุรี และวิสาหกิจชุมชนพืชสมุนไพรและอาหารแปรรูปพฤกษาสิทธิ์ ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการกิจกรรมพัฒนาสินค้าเกษตรแปรรูปของวิสาหกิจชุมชน น้ำเลมอนปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ให้พลาสติกมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น และเพิ่มขนาดบรรจุให้ผลิตภัณฑ์มีความหลากหลายปรับปรุงฉลากสินค้าให้มีความสวยงามบ่งบอกอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ มะเฟืองหยีปรับปรุงบรรจุภัณฑ์จากซองกระดาษเป็นกระปุกใสฝาเกลียว พลาสติกเพชร ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์พลาสติกมีความแข็งแรงทนทานมีความใสทำให้ดูสวยงามน่าสนใจ ปรับปรุงฉลากสินค้าให้มีความสวยงามบ่งบอกอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ไม้ดอกไม้ประดับ ดำเนินการ 3 กิจกรรมประกอบด้วย 1. การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกษตรกร 19 ราย เพื่อวิเคราะห์ความต้องการและแนวทางขับเคลื่อนกลุ่ม และการหาช่องทางการตลาดของกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับ 2. ถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร นำเกษตรกรไปศึกษาดูงานเรื่องเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและการตลาดไม้ดอกไม้ประดับ 3. จัดทำจุดเรียนรู้ เทคโนโลยีการผลิต วิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว ที่แปลงเรียนรู้ไม้ดอกไม้ประดับอำเภอเมืองนนทบุรีอโกนีมา การดำกิจกรรมยกระดับการผลิตและคุณภาพผลผลิตสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง 6 อำเภอดำเนินการจัดอบรมเกษตรกรผู้มีความประสงค์ขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI และดำเนินการติดตามรับสมัครเกษตรกรและให้คำแนะนำในการสมัครขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI โดยมีเกษตรกรผ่านการอบรมจำนวน 80 ราย ปัจจุบันเกษตรกรมีความประสงค์ขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ทุเรียนนนท์และมะม่วงยายกล่ำจำนวน 107 ราย และได้รับการตรวจประเมินแปลงทุเรียนจำนวน 59 ราย แปลงมะม่วงยายกล่ำจำนวน 48 ราย